ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มีโอกาสมาที่อำเภอคอนบุรีนะครับจังหวัด นครราชสีมานะครับวันนี้ก็มาดูแปลงทุเรียนของพี่วิไลนะครับที่อำเภอคอนบุรี นะครับก็ก่อนอื่นก็สวัสดีพี่วิไลก่อนนะครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับก็ขออนุญาตพี่วิไลนะครับที่ถ่ายทำนะครับคอนเทนต์นะครับสักสองสามนาที นะครับเป็นไงครับเป็นปีนี้นะฮะทุเรียน
ดกมากค่ะปีนี้
ปีนี้ดกมาก
ค่ะ
ไม่ไม่หลุดร่วงเลยนะ
มีบ้างค่ะนิดหน่อย <chuckles>
นะครับพี่ พี่วิไลเนี่ยปลูกกี่ต้นครับทั้งหมดนะฮะ
ทั้งหมดมันห้าร้อยต้นค่ะ
ห้าร้อยต้นตอนนี้อยู่กำลังตัดแต่งใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ตัดแต่งอันนี้ตัดแต่งใกล้จะเสร็จยังพี่
อันนี้รอบแรกอยู่เลยค่ะ
รอบแรก
ค่ะ
มันจะต้องตัดกี่รอบครับพี่
ประมาณสามรอบอะค่ะ
สามรอบนะครับโอ้โหปีนี้นะครับคนอื่นเนี่ยเขาจะบ่นว่ามันร่วงมากแต่ของวิไลเนี่ยบอกร่วงน้อยมากเลยฮะ
ค่ะร่วงน้อย มีแต่ตัดออก
เขาเรียกว่าฝีมือมาก นะครับพี่วิไลเนี่ยรู้จักยายูนิไลท์เนี่ยมากี่ปีแล้วครับ
สิบกว่าปีแล้วค่ะ
สิบกว่าปีนะครับแต่ก่อนเนี่ยเอามาใช้กับอะไรฮะ
ปลูกผักปลูกพริกค่ะแต่ก่อน
ปลูกผักปลูกพริกนะครับตัวที่ชอบมากที่สุดที่พี่วิไลชอบใช้ ของยูนิไลท์
มีซีวิว มีแคลเซียม แคลเซียมโบรอน
อ๋อ
พวก หลายตัวนะคะที่ใช้อยู่
นะครับวันนี้ก็เห็นสั่งเพิ่มอีก
ค่ะ
วันนี้สั่งตัวไหนฮะ
แอปโพสค่ะ
แอปโพสนะครับก็เป็นเชื้อราแอปโพสนี่ส่วนใหญ่มันมีปัญหาอะไรที่พี่สั่งตัวแอป
แอปโพสหนูไปฉีดลูก
อืม ใช้ช่วงนี้ไหมพี่
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อนะครับก็ที่เราเห็นเนี่ยนะครับพี่ วิไลเนี่ยจะทำเองตัดเองเนี่ยช่วงแรกใช่ไหมครับช่วงหนึ่งช่วงสองแล้วก็ใจแฟนมามาคัดเลือกอีกทีหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะว่าทุเรียนเนี่ยมันเวลาตัดแต่งแบบนี้มันจ้างใครไม่ได้ใช่ไหมพี่เกิดเขาตัดไม่เป็นก็ตัด
ค่ะ ค่ะ เขาตัดออกมั่ว
โขนเลย นะครับที่เราเห็นเนี่ยนะฮะทั้งหมดเลยปีนี้ของพี่วิไลนี่ดกมากทั้งหมดห้าร้อยต้น
ค่ะ
นะครับอายุเท่าไหร่ครับพี่
อืม เจ็ดแปดปีแล้วเข้าแปดปีค่ะ
อ๋อเข้าแปดปีที่จริงผมก็เห็นพี่วิไลนานนะวันนั้นมาเจอกันที่สวน
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวให้พี่วิไลบอกเบอร์โทรนิดนึงถ้าใครสนใจ
ค่ะ ศูนย์แปดสองหนึ่งห้าเก้าเจ็ดหกเก้าสี่ค่ะ
นะครับ โอเคครับนะครับก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่วิไลมากๆนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ